ต้นขอ โอ้ ตอนขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยครับ อยู่กับช่อนไนท์กันนะครับผม นะ เฮ้ ในคลิปนี้ผมหาอะไรทำมาแล้ว นั่นก็คือ เอาหนูมาที่ที่โลดนี้เลย เอาหนูมาที่โลดนี้เลย นี่ นี่ รับรองนะหนูมันจะต้องสไพรส์แน่นอน สไพรส์แน่นอนสไพรส์อ่ะสไพรส์อ่ะ รู้จักไหม นะ เอาทีมงานมาเลย นะ เฮ้ย เอามาคนเดียวพอ พอนะ นะ ไม่อยากเอามาเยอะ เฮ้ย นะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตัดวิดีโอก่อน เดี๋ยว เออก็ผิดก็ผิด ว่าไงนุ๊บเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม skin ไม่โหลดอ่ะ ทำไอดีหายอ่ะก็เลยต้องเปลี่ยนมาเลย เดือนนึงทำทำทำหาหายไปรอบที่สี่แล้วนะ โอ้ เออว่าแต่หายไปไหนเนี่ยจ๊ะตั้งตั้งหลายเป็นเดือนตั้งหลายเดือนอ่ะ โอ้ คือว่า บอกคนดูไปเลยนะ เออคือ เขาไม่จ้อนผมครับ อืม โอ้โห เมื่อกี้เกิดหมดเลย เป็นไง ไงเหรอฮะ เออว่าแต่มีมีจอดที่จะบอก อะไร เขาไม่ชวนผมอ่ะ ชวนมาแล้วนี่ไง โอเคอยากรู้ไหมว่าว่าที่อยู่ตรง ตรงหน้าเราคือใคร คืออะไรอยากรู้ไหม จะรู้ไหมเนี่ยหืม โอ้เขาไม่ใช่พ่อผมครับที่ผมผมจะต้องรู้จักครับ อืมโดนไปอีกนะ อืมนะโอ้โห พูดพูดมาได้แค่ไงเนี่ยโอ้โห นี่ นะฮะ นี่นี่เดี๋ยวพามาทัวร์ดูเลยเนี่ย เออนุ่มนุ่มนุ่ม มีอะไรอ่ะ ฉันมีของดีมาให้นายด้วย ดอกเหรอ ไม่ใช่ นี่นะดูดาบนี่นะฉันจะเล่นมายากล มายากลเลยอ่ะ นี่นะขวานเอามาขวานเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นดาบแล้วดาบก็ฟันได้ ไม่ เออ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  เป็นไง เป็นไงล่ะ ฮ่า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 เป็นไงล่ะ เออมาได้ไงเนี่ย เกิดเร็วไปเปล่า minecraft นะไม่ใช่เกมเกมรีโมท เออ ลืมลืมลืม นี่คือคำถามครับ ก็คือ ก็คือ คือรู้จักนี่ไหม นี่หน้าปกช่องผมนะ มันคือหน้าปกช่องเลยเหรอ นึกว่าพ่อฉัน เออ อีกรอบนึง โอ้โห ต้องใช้คำสั่งนะเนี่ยถึงจะมาได้ โอ้โห ให้มาตั้งก่อย นี่นะ เออ ว่าแต่ ว่าแต่ อืม เดี๋ยวไปหาที่ลับก่อนดีกว่า คานไปไปมากเลย นี่นี่นี่ นี่ แต่ว่าแต่ น่าไปดูดูดูไอ้ตรงนี้นะ มันมีอะไรเนี่ย นี่นะ โอ้ชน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 นี่นะ เดี๋ยวผมจะบินขึ้นไปต้นต้นไม้หน่อย นี่ไงห้องของผม เดี๋ยวตัดไม้ก่อน ว่าแต่มีนมปะเนี่ย อยู่ตั้งนานไม่มีนม ได้อะไรเนี่ย อืม เดี๋ยวลองอันนี้ดิ เฮ้ย นี่มันไนท์วิชั่นนี่นะ หายากนะเนี่ย เดี๋ยวขวานใช้ขวานดับเบิลความเร็วหน่อยเป็นไงล่ะครับคุณดูทุกท่านนะ อืม นี่นะ เอา เอาไม้มาทำ มาแปรรูปก่อน เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ผมไม่อยากให้ ให้ ให้ ให้หนุ่มเขารู้นะ เนี่ยคือบ้านนี่คือบ้านลับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม เออ ว่าแต่ที่นี่นี่ ผมไม่ได้เข้า เข้า เข้ามานานมากเลย ที่นี่อะนะ ผมไม่ได้มานานจนผมลืมแล้วว่า ว่ามันมีอยู่ เอ้ย ใบไม้หายไปปะเนี่ย เออ ช่างมันดีกว่านะ นะ เออ ว่าแต่ ทำบันไดยังไงเนี่ย เฮ้ย ทำตรงนี้ก็ไม่ได้ โอ้โห ต้องใช้บันไดลินทีนี้ โอเค ไหนๆก็ ก็มีแต่บันไดแบบนี้ ผมนะจะใช้บันไดลิน อืม ต้องทำก่อนครับมาแบบนี้ก่อน นี่ดู ดูแล้วก็ ก็ ก็เอาไปเลย เอาไปใช้ อืม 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 แล้วก็ทำบันได บันไดครับ ครับแบบ อืม แค่หก เอ้ย เออ สิบสองมาเลย นะ ลึกปะเนี่ย เฮ้ย วันบันไดไม่ได้ ช่างมันเถอะนะ เออ ต้นไม้ เออ ต้นไม้หายไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเผากันเถอะ เผา จบ โอ้โอ้โอ้ เลือดจะหมด เลือดจะหมด จะตายแล้วเฮ้ย จะตายแล้ว อื้อหือ กินก่อน อือฮึ ต่อไปใช้ไฟแช็ก จุดไฟ เอ๊ะ จุดไฟอีกรอบ โอเค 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 เผา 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 จบ นะ ทำได้คลิปนี้นะ พอแค่นี้เถอะนะ แต่เราคลิปนี้นะเก้านาทีพอนะ คลิปนี้นะ จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะ สวัสดีครับ